คือว่าเขามาตายตรงนี้ เขาทำอะไรตรงนี้
ไม่เขาไม่ได้มาตายตรงนี้
เขาแค่มีฟันกรามบนเพดานปาก
กูแค่เรา
คือว่าวันนี้มัน ปิด
ไปไปเซเว่นไปเซเว่นเซเว่น ในวัดในวัดในวา สำรวมหน่อย ชื่อคลิปก็บอกอยู่ว่าสำรวม
Hello สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาแบบ happy และสดใส อี พี เท่าไหร่แล้วล่ะ
อี พี สอง
อี พี สองวันนี้
สอง
<laughs> มึงสอง
สอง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 วันนี้เรามาอยู่ที่
วัด
หนัง
เอ๊
Cinema Temple
เย้ โอเคทุกคนวันนี้เราไปกินข้าวอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
<laughs>
แล้วก็ตอนนี้เราก็มานั่งกินกล้วยทอด
ใช่แล้ว
อันนี้คือกล้วยทอด ไม่รู้เด็ดไหมแต่อร่อยมาก
อืม อืมก็เดี๋ยวเราพาไปดู museum เนาะ
เป็นมิวเป็นอะไรนะเป็น museum
เป็นพิพิธภัณฑ์
ของวัดหนัง
ใช่
ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ในท้องถิ่นของ ละแวกโรงเรียนเราเนี่ยแหละ เรามาเยี่ยมเยียนแล้วก็เราก็เพิ่งรู้เลยว่าพอไป research ข้อมูลมาเราก็เพิ่งรู้ว่าอ้าววัดหนังมี museum โคตรจะเลิศ
อยู่มาหกปี เพิ่งรู้ว่าที่นี่มีพิพิธภัณฑ์
เออ
เย้
<laughs> เออ
แต่อันนี้อร่อยมากเลยเนาะ ถ้าใครมา
กล้วยทอดอร่อยมาก
ถ้าใครมาก็กล้วยทอดเดินเข้ามาในซอยใช่ไหมตรงมาทางนี้นะ
ก่อนขึ้นสะพาน
ใช่ก็จะเห็นร้านกล้วยทอดวันไหนเขาหยุดเขาก็อยากหยุดเขาก็หยุดวันไหนเขาอยากเปิดเขาเปิด
อ่ะ
ไก่กระตักเมื่อกี้อร่อย
ใช่
อ่าใช่
ร้านไก่กระตัก
อ่ะรีวิวไก่กระตักนี้รีวิวร้านไก่กระตัก
อร่อยมากแบบว่าเผ็ดคือเผ็ด หวานคือหวานน้ำผึ้งคือน้ำผึ้งเลิศ โคตรจึ้ง
อร่อยมากสำหรับคนที่กินเผ็ดอยู่แล้วอะชิวๆไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น
ไป
โอเคไปดีกว่า วู้
โก้จะไม่ทำอะไรเลย
อันนี้ก็คือ วิหารพระภาวนาโกศลเถระหรือว่าเป็นวิหารของหลวงปู่เอี่ยม สำหรับใครที่มาแล้วอยากไหว้พระก็เข้าไปได้นะเนี่ย
แต่ว่าคนมาปรับอย่างเราก็จะ
ยืนอยู่ข้างหน้าแล้ว
ร้อนร้อน ร้อนหน่อย
แค่นี้พอ
ได้บุญละหนูผู้หญิงไม่เข้าใจ
เฮ้ยทำนี้นะทุกคนถ้าอยากได้บุญทำแบบเรานะคะ
ใช่
ดีว่าดีๆเรามาขอพรให้ช่องเราหน่อย
อ่ารู้ไม่ดีๆขอให้ช่องสำรวมเออไม่ใช่ขอให้ช่องเรามีคนดูรายการสำรวมเยอะๆเกินหนึ่งร้อยสักทีจะได้ทำบัวลอยฉลองให้คนที่มาเม้น สาธุ
จังหวะเขาอย่างเงี้ย ต้องไงต่อ
ไม่ก็เล่าให้ฟังเฉยๆว่าโอ้มัน
ก็นึกว่ามีสาระ
มันมหัศจรรย์ดีนะอะไรอย่างเงี้ย
กูนึกว่า ผมมาตายตรงนี้ เขาทำอะไรตรงนี้
ไม่เขาไม่ได้มาตายตรงนี้
เขาแค่มีฟันกรามบนเพดานปาก
กูแค่เรา ก็กูตื่นเต้น
มึงบอกว่ามึง
กูไม่เคยเจอคน
ถ้าถ้าเขาไปผ่าตัดอะถ้าเขาไปเอาแบบว่าผ่าตัดเหมือนผ่าตัด
เพื่อนมึงฟัน
จะเป็นเหมือนมีนาไหม
ฟันแท้อยู่ตรงนี้
จะเหมือนมีน้ำไหม
ตอนนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เพื่อการศึกษาถึงแล้วถึงแล้วแล้วเราเดินเข้าไปข้างใน ไปไป go go คือว่า คือว่าวันนี้มัน ปิด
คือเรา research คือเรา research แต่ลืม research วันเปิด
เพราะงั้นแล้ววันนี้เราจะพาไปดูเอ่อวัดรอบๆแล้วกัน แล้วก็ ตรงนี้แถวโรงเรียนเรามีสามวัด ซึ่งเป็นวัดเก่าทั้งหมดเลยใช่ไหมดาราเนี่ย
มีวัดหนัง วัดนางนอง แล้วก็
วัดลาดวัดลาด
วัดราชวัด
โรงเรียนเรา
วัดราชโอรส
ใช่แล้วเนี่ยนะคือเราอะจะเดินใช่ไหมเดินกลับไปโรงเรียนมันก็จะผ่านวัดสามวัดอยู่แหละ
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศกีฬาสีด้วยเล็กๆน้อย
อ่าใช่เราไปดูว่าเอ้ยแต่ละวัดแถวเนี้ยมันเป็นยังไงบ้าง แบบว่า บอกว่าแบบ วัดลาดอ่ะ ไม่เหมือนวัดอื่น
ๆอืม คือ วัดราชใช่ไหมวัดราชโอรสโรงเรียนที่เราเรียนอยู่ ติดกับวัดข้างหน้าเป็นวัด แต่นับเข้าวัดนับครั้งได้ คือมันเป็นวัดประจำรัชกาลที่สาม แล้วก็ โรงเรียนเราได้รับ ตาพระมหาพิชัยมงกุฎ มาเป็นตาประจำโรงเรียนคือตรงไหนวะ นี่นี่ อืมเออนี่นี่ ซึ่งมีไม่กี่โรงเรียนในประเทศที่จะได้ใช้ตาพระมหาพิชัยมงกุฎเนาะ
ใช่แล้ว ซึ่งมันเป็นพระมหาพิชัยมงกุฎของเราสามอาจจะเป็นโรงเรียนเดียวที่มีก็ได้
อืม
ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าตอนเนี้ย เรารีบไปดีกว่าก่อนที่จะอายคนว่า โอเค ตอนนี้เราก็คือว่าเข้าไปพิพิธภัณฑ์แต่ว่ามันปิดใช่ไหม เราก็เลยจะพามาดูแบบว่าบรรยากาศรอบๆของวัด ซึ่งแบบว่าข้างหลังเอ้ยข้างๆฝั่งนี้ จะเป็น โบสถ์ ของวัดหนังนั่นเอง แล้วก็ข้างหลัง ตรงนู้นก็คือวิหารหลวงปู่เอี่ยม แล้วก็ข้างหน้าจะมีพระบรมรูปทรงม้า
เดี๋ยวนะ
อยู่
ผมว่าพี่แกงนะเขาจะมาผิดวัดเหมือนเราเปล่าวะ
อ่ะ มึงว่า คิดว่า แก๊งนั้นเขาจะมาผิดวันเหมือนเราไหม โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สะพานซึ่งเป็นสะพานข้างๆวัดหนัง แล้วฝั่งตรงข้ามตรงนั้นก็คือวัดนางนอง ซึ่งมันเป็นวัดที่ เขาจะรวมสถาปัตย์ จีนกับไทยอ่ะเข้าด้วยกันเหมือนกับวัดลาดของเรา แล้วก็ คือเราไม่ได้เข้าไปหรอกเพราะว่าเราจะเดินไปข้างหลังก็คือวัดลาดเนาะ ประมาณนั้นก็จะเป็นประมาณแบบนั้นข้างในเห็นไหม เห็นไหมมันจะเป็นแบบว่าออกแนวไทยๆผสมกับจีนนิดหน่อย อ่า นั่นแหละ โอเคทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่วัดราชโอรส
ไวมากไวมาก
เนาะ
ว่าถึงโกหก
อืม
อืม
แต่จริงหรือเปล่าไม่ได้โกหก
ก็คือเดินตัดออกเมื่อกี้เดินไกลอยู่
เดินเจ็ดเก้าถึงอะ
ฮะ
บนดอกบัวด้วย
พระพุทธเจ้า
เนี่ยดอกบาปกรรม
อยู่ในวัด
ในวัดได้ว่าพูดเป็นเล่น
เออในวัดก็เล่นนะเนี่ย โอเคคือข้างหลังก็เป็น วิหารพระยืนซึ่ง จากประวัติที่เราแบบว่า
แต่กูเห็นมีพระนั่ง
ขอกินน้ำได้ปะ
รู้มาเนาะก็คือเป็นพระอุโบสถหลังเก่า ก็จะมีพระนั่งอยู่ข้างในอะเป็นพระประธาน
อ๋อ
อืมส่วนข้างหน้าก็จะเป็นพระยืนก็คือพอมีโบสถ์หลังนั้นหลังนี้ก็กลายเป็นวิหารพระยืนแทน
ว้าวโทษที
เข้าไปดูเร็วไป insert insert โอเคเดี๋ยวต่อไปเราจะพาเข้าไปในพระอุโบสถ ที่
อืม
มีตั้งแต่รัชกาลที่สาม
แต่ต้องบอกก่อนว่าคือวัดเนี้ยมันมีประวัติ เกี่ยวกับสิงโต หน้าวัดกินคนเดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูเนาะ คือ
อยู่ตรงนี้
อืม คือประวัติก็ไม่ได้เยอะ <laughs> ก็ไม่ได้อะไรเยอะหรอกแต่ว่า จะ
มันเรียกสิงโตเรียก
มันเรียกสิงโต
สิงโต
โอเค
คือมันมีประวัติว่าสิงโตเนี่ยไปกินคนเขาเลยเอา
เขาบอกว่าอะไร
เขาเลยเอาประหลอดปะยัดไว้ในปาก
ไม่ใช่ลูกแก้วเหรอ
จำจำไม่ได้แล้วเหมือนกันคือ
ให้ไปอ่านเอาเองแล้วกัน
เรื่องมันก็จะคร่าวๆนะคือเราเคยมาเข้าค่ายธรรมะที่นี่แล้วพระอาจารย์เล่าให้ฟังว่า
อืม
คือสิงโตที่อยู่เนี่ยตรงเนี้ย กินคนซึ่งเขาเอาอะไรสักอย่างไปใส่ให้แบบว่า อ่าหยุด อืมประมาณนั้นเราไม่แน่ใจว่ามันคือปลาหลอดหรือว่าลูกแก้วหรือว่าอะไรแต่ว่าเดี๋ยวไปถ่ายให้ดู
แมว อืม
มีจริงๆนะสิงโตตัวนั้นอะ
แล้วก็จะบอกว่า
จริงๆเหรอแต่เห็นตัวอยู่
ที่วัดราชโอรสอะไม่บูมเพราะว่า เคยได้ยินมาว่าเขา ไม่จัดงานวัดไม่ทำอะไรที่มันเกี่ยวกับว่าชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยมานานแล้วเพราะว่าเขากลัวว่าวัดละแวกรอบข้างอ่ะ
อืม
จะไม่ได้รายได้เพราะด้วยความที่วัดราชโอรสมันเป็นวัดหลวง
อืม
มันก็เลยจะได้เงินจากผู้ที่แบบว่าเคารพนับถือ
ใช่
แบบว่าวัดราชโอรสอยู่แล้วแล้วมันก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วในตัวเอง
คือที่เนี่ยจะเป็นวัดที่แบบค่อนข้างเงียบๆคือขนาดเราแบบว่าเรียนอยู่ที่เนี่ยหกปีอะยังแบบเข้าวัดตรงเนี้ยไม่ได้บ่อยขนาดนั้นเลยอะ
อืม
อืมนักท่องเที่ยวอะมีนะแต่ว่าไม่เยอะ
อืม
คือถ้าแบบใครต้องการจะมาไหว้พระในวัดที่แบบ เงียบๆอะแล้วเป็นวัดเก่าๆอย่างเงี้ยที่นี่ก็คือดีเลย
อืมเราแนะนำเลย
แล้ว เพราะว่าแล้วบรรยากาศข้างในก็คือสวย อ่าเห็นเห็นสิงโตตัวนั้นไหมทุกคน คือเราอะไม่แน่ใจว่ามันคือตัวไหน แต่ว่า <coughs> มันมีจริงๆที่วัดนี้จริงๆอ่าถ้าจำไม่ผิดก็คือตัวนี้นะ แต่ว่าจริงๆคืออ่าเพื่อนได้ยินมาว่ามันเป็นอีกตัวหนึ่ง แต่ว่ามันมีจริงๆ แต่เราไม่แน่ใจว่ามันคือตัวไหน ไม่แน่ใจว่าคือตัวนั้นหรือว่าสองตัวตัวนี้นะ แต่ว่าที่วัดเนี้ยก็คือจะมีพวกว่าว่าแบบว่าตุ๊กตาอับเฉาตุ๊กตาจีนอ่ะค่อนข้างเยอะเพราะว่าเมื่อก่อนเวลาเขาไปจีนใช่ไหมเวลานั่งเรืออย่างเงี้ยเขาจะเอาตุ๊กตาที่เป็นหินพวกเนี้ยถ่วงน้ำหนักเรือมา ซึ่งมันมาจากจีนนั่นแหละ
แล้วก็อีกอีกอันหนึ่งที่มาพร้อมกับรัชกาลที่สามก็คือเงินถุงแดง
Yeah.
ก็คืออาหารไปแพนไป ตรงด้านนี้ตรงต้นไม้ที่เป็น เอ่อที่ประทับของรัชกาลที่สามท่านเคยมาประทับตรงนี้จริง ๆนะคะ ตรงต้นมะขาม
ไม่ใช่อันนี้ข้างใน
อันนี้เอ้าไม่ใช่นี่หรออ้าวแต่พระอาจารย์บอกว่าอันนี้
ไม่อันนี้ อันนี้ใครวะ
อันนี้คือพระเจ้าเสือ
อ๋อเหรอเออเออโอเคโอเคพระเจ้าเสือกับอันนี้ปะแล้วก็
พระเจ้าเสือก็คือกษัตริย์อยุธยาเลยนะทุกคน
แล้วก็จะบอกว่าคลองข้างหลังอ่ะ เป็นคลองที่พันท้ายนรสิงห์อ่ะ เคยผ่านมาด้วยนะ อืม ผ่านไปตรงคลองวัดไซแล้วก็เลยไปที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
อ่ะแล้วมาพูดเรื่อง
คือคลองตรงเนี้ยมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาแล้วก็คือวัดเราอ่ะก็คือมีตั้งแต่สมัยอยุธยาเหมือนกันซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นอยุธยาตอนต้นตอนปลายหรือว่ายังไงแต่ว่ามีตั้งแต่อยุธยาและคลองเนี้ยก็อยู่มาตั้งแต่อยุธยาเหมือนกัน
อืม
อืมอ่าจะพูดนะคะเกี่ยวกับเรื่องเรือนะคะ ทุกคนคือใครที่อยากมานั่งเรือชมวิว น่าจะนั่งตั้งแต่ตรงนี้วนไปถึงวัดไซก็คือสามสิบวัดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบวัด
จริงๆน่าจะ
ผ่านเป็นสิบ
ผ่านแบบว่าพวกวัดปากน้ำอะไรอย่างงี้ด้วยนะแล้วแต่ว่าเราจะไปไหน
ใช่ ทุกคนราคาถูกมากนะคะ
อืม
ราคาคนไทยนะคะนักท่องเที่ยวก็น่าจะเป็นอีกราคาหนึ่งคือดีมากแล้วยิ่งวันลอยกระทงนะ
นี่นี่นี่ เรืออยู่นี่
มาล่องเรือนะโห feel โคตรจะกู๊ดอะ
บรรยากาศโคตรจะดี
แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นนี่โกรธนะเพราะว่าลอยกระทงไปแล้วเรือขับผ่านแล้วมันมันคว่ำอะโกรธ
จริงๆ ไม่ห้ามโกรธ
โกรธเพราะว่า
กระทงทำให้สิ่งแวดล้อมไม่ดี แต่กูก็ลอย
คือยังลอยไม่ไปถึงไหนเลยคว่ำแล้วอะไม่ให้โกรธเลย
ดีกว่า ดีกว่ามึง <laughs> ดีกว่ามีคนว่ายน้ำมาหยิบกระทงมึงออก
ไม่ต่างกันเท่าไหร่อ่ะไปไปไปเข้าโบสถ์ดีกว่าตอนนี้เรา
ราชโรเทเพิล
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าทางเข้าพระอุโบสถ
ใช่
เอ้ยอ่ะ
คือจะบอกว่าโรงเออเสียเซี่ยววอพูดภาษาปกติ
เออปกติ
โอเค ก็คือโรงเรียนเราอ่ะ ทุกปีอ่ะ จะมีการทอด เอ่อกฐิน
กฐิน
กฐิน
พระราชทาน
เว้ยอันนี้เป็น secret
อันนี้เป็น secret
เพราะว่า
ผิดซี
แต่ออกข่าวพระราชทานมาทุกปีเลยนะ
ไม่ไม่ผิด secret โอเคถูก
Secret
secret
yeah
Secret คือ อ่าวัดนี้ใช่ไหมวัดของโรงเรียนเราอะทุกครั้งที่มีการทอดกฐินอะจะเป็นอ่าพระมหากษัตริย์หรือว่าเป็น อ่าเชื้อ
เชื้อสายเชื้อพระวงศ์
ใช่เชื้อเชื้อพระวงศ์มาตลอดทุกปี
อืม
ซึ่งอันนั้นแหละเป็น secret เพราะว่าปกติวัดอื่นอาจจะมีแบบว่าเป็นคนอื่นไปแทนบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ ตอนนี้เราอยู่ในโบสถ์ของวัดลาดแล้ว
ก็คือด้านหลังจะเป็นพระอุโบสถใหญ่ ที่ทุกคนมาก็ต้องมากราบไหว้เนาะแล้วก็จะ
ประธาน
เอ่อ ทางขวามือเราก็จะประดับด้วยเอ่อรูปของรอสามที่ จ้างวาดมาที่คนอันนี้อันนี้บอกบอกบอกพระพระที่วัดเนี้ยบอกมาจริงๆว่าเขาอะไม่เคยเห็นหน้ารอสามแล้วเขาก็มีนิมิตว่ารอสามอะจะหน้าอย่างนี้เขาก็เลยจ้างให้คนวาดมา ซึ่งถ้าคนเข้ามาก็จะมีความรู้สึกว่า อ๋อมันวันนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ collab กับจีน
คอแลบ
ว่าคอเลย
เอาแล้วมันนึกไม่ออก
อ่าประมาณนั้น
อืมประมาณนี้เนาะซึ่งสวยงามมากนะในพระอุโบสถอะทั้งทั้งที่เราอะเป็นเด็กของวัดนี้เนาะแต่ว่าเราอะไม่เคยเข้ามาเลยแบบว่า
เคย
นานๆทีจะเข้ามา
เคย
อ่ะแต่
เคยเข้ามา
พูด เคยเคย
เคยเข้ามา
เมื่อไหร่
ก็เข้ามาไงเราเคยเข้ามาแล้วแต่เราไม่ได้แบบมานั่งสังเกตว่า แบบ พวกฝาผนังมัน มีอะไรเอ้ยอันนี้อยากรู้ว่าทำไมเขาถึงมีกระจกแบบ คือรอบด้าน เขาติดไว้เฉยๆ
อ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> น่าจะเป็นก็เป็นสไตล์แบบว่าผสมผสานระหว่างไทยกับจีนนะ collab กันอะ ซึ่งที่นี่มี secret อีกอย่าง คือที่นี่อ่ะมีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ อัฐิของรัชกาลที่สามอยู่ข้างในใต้ฐานของพระประธาน
อันนี้จริงๆเลยปะ
คือจริงๆ
จริงๆไม่รู้เหมือนกัน
คือจริงๆ
ว่าจะซีเครต
เป็น เขาเรียกว่าเป็นพระบรม อ่ะนั่นแหละ เป็นอัฐิเออของของของรัชกาลที่สามอยู่ใต้ฐานตรงนี้ เรารู้มาจาก อ่า ประวัติเนาะแล้วก็พระอาจารย์บอกใช่
ตรงนี้น่าสนใจเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็ถ้าใครอยากมานะคะก็อยู่ที่
อยู่ที่เขตจอมทองเข้ามาที่เอกชัย
เอกชัย
ซอยสี่ก็ได้
ใช่
แล้วก็เดินเข้ามาเรื่อย
บางวันซอยเจ็ด คือไม่ได้
ๆบางวันซอยเจ็ดแล้วเซเว่นชั้น เออเอ๊ะ
ที่ตั๊กแตนแตนแตน
ไปไปเซเว่นไปเซเว่นเซเว่นอยู่ไหนในวัดในวัดในวา สำรวมหน่อยชื่อคลิปก็บอกอยู่ว่าสำรวม
แต่จริงแล้วไม่เลย
ไม่
ไม่สำรวม
อืมนั่นแหละ ก็ประมาณนี้คลิปนี้
จริงๆแล้วอ่ะก็ยังมีวิหารพระนอนแล้วก็มีอ่าศาลา
วิหารพระยืนวิหารพระนั่งมีหมดเลย
ใช่ มีศาลาการประเรียนด้วย มันไม่ได้มันไม่ได้มีแค่นี้แต่ว่าเวลาของเราอะเนาะมันอาจจะไปได้ไม่ครบทั้งหมดซึ่งถ้ามีรูปอะเดี๋ยวจะขึ้น insert ให้เพราะว่าเราเคยมาถ่ายรูปที่นี่แล้ว เอ่อจะบอกว่าข้างในก็คือสวยมากๆสำหรับใครที่อยากมาก็คือตาม location เมื่อกี้ แล้วก็ อ่าข้างนอกอ่ะมีให้อาหารปลาด้วยแต่ว่าอาจจะแล้วแต่บางวันเป็นระบบแบบสุ่มๆบางวันมา <laughs> อาจจะปิดเออบางวันอาจจะมีบางวันอาจจะไม่มีซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ อืม
แต่ก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวกันนะคะ แล้วก็จะบอกว่าวิหารพระนอนอ่ะ เป็นอะไรที่สวยมาก สวยแบบสวยมากๆ
เอ่อฝ่าเท้าของวิหารพระนอน เท่ากับตัวเรา
จะบอกว่าวิหารพระนอนก็คือใหญ่มากแล้วก็สวยมากข้างใน อืมประมาณนั้นโอเควันนี้เราก็ ประมาณนี้เนาะแล้ว
รวม
เออสำรวมหรือเปล่าไม่นะ
ก็สมรวมเออ
อ่ะ <laughs> โอเควันนี้เราก็จะปิดคลิปกันแค่นี้โอเคทุกคนบ๊ายบาย
See you.